สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันกิ้งกิ้งอ่ะอีกหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งอ๋อเป็น อี พี ที่สองร้อยสี่แล้วนะคะพี่ของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ขาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพื่อนๆค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า ไอ ดี ไลน์นั้นนะคะพี่หรือพี่ท่านใดชมผ่านทีวีนะคะสามารถเอาโทรศัพท์นะคะพี่มาสแกนแต้มตรงนี้ได้เลยนะคะพี่เพิ่มเพื่อนและส่งสติกเกอร์ไว้นะคะพี่วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะเผื่อวันไหนพี่ๆชอบเนาะจ้าพี่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมาชมชิ้นแรกก่อนเลยจ้ะพี่เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะพี่หน้าเกี้ยวสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่เป็นเขาเรียกมีดตัดตัดหวายอะพี่ตัดหวายลูกนิมิตนะพี่เนาะเนี่ยเป็นแบบนี้เลยจ้ะมาพร้อมฐานตั้งแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ที่พี่เห็นเลยนะคะเดี๋ยวนัทจะวัดขนาดให้นะคะพี่สักครู่นะจ้าพี่จ๋าเดี๋ยววัดขนาดให้เลยจ้ะพี่ขนาดใบมีดนะจ๊ะพี่ใบมีดนะอยู่ที่เก้านิ้วเลยจ้ะพี่เท่าที่พี่เห็นเลยเก้านิ้วนะจ๊ะพี่ด้ามจับนะจ๊ะพี่ด้ามจับนะจะอยู่ที่อ่าหกนิ้วพี่หกนิ้วพี่หกนิ้วแบบนี้นะจ๊ะพี่หกนิ้วจ้ะเดี๋ยวจับอีกทีหนึ่งนะคะพี่ประมาณหกนิ้วแบบนี้จ้ะพี่นี่จะด้ามจับจ้ะพี่ประมาณหกนิ้วแต่ใบมีดนะคะพี่เก้านิ้วเก้านิ้วจ้ะพี่ใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะพี่นี่มีแท่นตั้งมาเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะพี่นี่แท่นตั้งมาแบบนี้นะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าเป็นแบบนี้นะอ่าที่ทราบมานะคะพี่เขาเรียกเป็นมีดตัดหวายนะพี่เนาะจ้ะพี่ตัดหวายลูกนิมิตนะคะพี่ราคานะคะพี่ สองพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะจะสามารถลดได้นิดหน่อยนะคะพี่ขาต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้ะพี่อันนี้เป็นเป็นด้ามเป็นไม้นะคะพี่เป็นไม้ไม้แบบจ้ะพี่ด้ามนี่เป็นไม้นะพี่นะเป็นไม้มงคลนะพี่นี่นี่เป็นลายแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาของหลวงพ่อเดิมนะใบมีดนะคะพี่เป็นแบบนี้เลยอันนี้เจ้าของเดิมเขาฝากมาแบบนี้นะคะพี่ตรงนี้นะคะพี่เน้นย้ำพี่เลยนะตรงนี้เป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะไม่ใช่งาช้างนะคะพี่นะแต่ว่าใหญ่มากค่ะเดี๋ยวให้พี่ชมเนาะแกะลายมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่นี่จ้ะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะคะพี่ตรงกระดูกนะคะพี่อยู่ที่สิบนิ้วเอ้ยแป๊บนึงค่ะพี่แป๊บนึงค่ะห้าค่ะห้านิ้วค่ะพี่ห้านิ้วห้านิ้วนะคะพี่นี่จ้ะแบบนี้จ้ะนี่จ้ะสิบเซนนะคะพี่นี่สี่นิ้วกว่าๆจ้ะพี่สี่นิ้วกว่าๆลายสวยงามมากเลยนะคะพี่พี่ชมดูนะจ้ะนี่ลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะตรงด้านหัวนะจ๊ะพี่ด้านหัวจะเป็นแบบนี้นะแป๊บนึงนะคะพี่อ่านี่อย่างนี้จ้ะพี่นี่ลายสวยงามแบบนี้นะคะพี่นี่เป็นลายแบบนี้นะคะพี่ใบมีดนะจ้ะพี่จ๋าตามนี้เลยนะคะพี่จ้ะความยาวนะคะพี่รวมทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวจะวัดให้นะคะพี่แป๊บนึงนะคะขออนุญาตใส่ก่อนนี่จ้ะ วัดให้นะคะพี่ขา อยู่ที่ ทั้งหมดนะจ๊ะพี่อยู่ที่สิบห้านิ้วนะคะพี่แบบนี้เลยสิบห้านิ้วจ้ะเน้นย้ำพี่แล้วนะคะตรงนี้นะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะไม่ใช่งานะคะพี่นี่แบบนี้แกะลายมาสวยงามแบบนี้นะคะพี่ ค่ะพี่ขา จ้ะพี่อย่างนี้เขาเรียกมีดควานช้างนะจ๊ะพี่จ๋ามีดควานช้างเนาะนี่อย่างนี้เลยจ้ะพี่แบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้จ้ะสองพันแปดร้อยจ้ะเท่ากันนะจ๊ะพี่สองพันแปดร้อยพี่ท่านใดชมแล้วชอบแล้วนะคะพี่ทักหานัดได้เลยนะคะกิ้งกิ้งสองพันแปดร้อยจ้าจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นนะจ๊ะพี่พระโปรโมชั่นมีทุกวันเลยจ้ะองค์ละสามร้อยคู่ละ ห้าร้อยจ้ะพี่เริ่มที่องค์นี้ก่อนนะจ๊ะนี่ไฟตลับมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นพระร่วงนั่งนะคะพี่ขา จ้ะไฟตลับมาแบบนี้นะพี่เนาะพี่ท่านใดสะดวกชอบแบบนี้นะได้เลยจ้าสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่จ้า นี่ขุนแผนนะจ้าพี่ขุนแผนนะนี่ไฟตลับมาเช่นกันจ้าเหมามาได้แบบนี้นะจ้าพี่จ๋าจ้าจ้ะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้าพี่สามร้อยจ้าต่อมานะจ้าพี่ชมนี่จ้าหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขานี่องค์นี้สวยเช่นกันนะคะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะ จ้ะพี่นี่พี่ชมดูนะถ้าพี่ชอบแล้วทักหานัดได้เลยจ้ะพี่จ๋าศูนย์หนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์เก้าจ้ะสามร้อยบาทจ้ะพี่สำหรับองค์นี้นะค่ะพี่ขาต่อมานะคะนี่เป็นสาริกาค่ะ มีรูปหัวใจ <laughs> เป็นเลี่ยมมาในหัวใจแบบนี้จ้ะมีน้ำมันจันแบบนี้นะจ๊ะพี่อุ๊ยหล่นเลยจ้ะสาริกาลิ้นทองนะจ๊ะพี่จ๋า นะพูดอะไรจะเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นในชีวิตเราเลยจ้ะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าจ้ะสามร้อยจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นพายคู่จ้าขุนแผนพายคู่นะคะพี่หรือขุนแผนสิบทิศนะคะพี่นี่แบบนี้จ้ะ เนื้อเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้จ้ะ ค่ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จับคู่ได้เลยนะคะคู่ละห้าร้อยจ้ะพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้าพี่พระปิดตาค่ะพี่นี่อุ้มกุมารนะคะพี่ ไม่ใช่ปิดตานะพี่แต่รู้สึกว่าตรงนี้จะอุ้มอะไรสักอย่างหรือถืออะไรสักอย่างเนี่ยพี่ จ้ะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะด้านข้างนี้ค่ะพี่ค่ะพี่ขาค่ะสามร้อยค่ะต่อมานะคะพี่ นี่จ้ะพี่ นี่เป็นสายใต้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ ค่ะสามร้อยบาทจ้าพี่จ๋านี่เป็น อาจารย์แจ็คนะพี่นะนี่กุมารนะ นี่กุมารดูดลบแบบนี้นะคะพี่ขาถ้าพี่ท่านใดนะเป็นสายมูนะนี่ได้เลยจ้ะพี่นี่เลี้ยงน้องกุมารนะค่ะสามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าตามด้วยพระสมเด็จตรงนี้นะจ้าพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่นะคะแบบนี้เลยนะจ้าพี่วันละครั้งนะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้าพี่ตามด้วยนี่จ้ะพระปิดตานะคะพี่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่อันนี้ไม่ทราบเกจิจริงๆนะคะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาจ้ะ สามร้อยบาทจ้าพี่จ๋า จ้าพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงพ่อจันนะจ้าพี่นี่องค์ได้มาใหม่นะจ้าไม่ใช่องค์เก่านะพี่นะหลวงพ่อจันนะพี่นะนี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า สังกระจายวัดขวางค่ะพี่ขานี่สวยงามแบบนี้เลย ค่ะพี่สังกระจายนะคะพี่เพิ่มพูนทรัพย์สินนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่นี่จ้า เจ้าสัวจ้าพี่เจ้าสัว ข้างหลังมียันแบบนี้นะคะพี่ขา ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่สามร้อยบาทตามด้วยนี่จ้ะพี่ หลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาหล่อโบราณเนาะหลวงพ่อพรหมนะพี่เนาะนี่ สวยงามแบบนี้นะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาท เจ้าสัวจ้ะพี่เจ้าสัวนะจ้ะพี่จ๋าเจ้าสัว จ้ะ สามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่นะ เต่าหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เต่าหลวงพ่อเงินนะวัดบางคลานนะพี่นะนี่แบบนี้เลย จ้ะพี่ได้มาแบบนี้เลยสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ อันนี้นะจ๊ะพี่เป็นพระกริ่งนะคะพี่แต่เป็นหล่อตันนะคะพี่ที่ตรงมือพนมแบบนี้นะคะพี่จ้ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะจ้ะพี่ ตามด้วยนี่จ้ะพี่พระกริ่งเช่นกันจ้ะพี่เป็นหล่อตันนะคะพี่ ปางสมาธิแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่สามร้อยบาทจ้ะผงกระดูกผีวัดโพธาเตียนปิดตาผงกระดูกผีนะจ๊ะพี่นี่ อย่างเงี้ยจ้ะพี่ นี่หนาๆแบบนี้จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋า สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าองค์จะหนามากจ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่นะคะไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่ได้มาแบบนี้นะพี่ท่านใดทราบนะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้าหล่อโบราณนะจ๊ะพี่ ค่ะหลวงพ่อเงินจ้ะพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ค่ะจมูกโด่งสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ จ้ะพี่จ๋า ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้า ปิดตานะจ๊ะพี่ปิดตานะนี่สวยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะ อันนี้ก็ยังเป็นปิดตาอยู่นะคะพี่แต่นี้จะมีห่วงไปเรียบร้อยเลยนะคะพี่พี่สามารถใส่ห่วงได้เลยนะคะเอาเชือกคล้องคอได้เลยนะพี่เนาะง่ายๆสบายๆตามสไตล์คนแบบเราเนี่ยนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋านี่องค์นี้ก็สวยเช่นกันนะจ๊ะแต่ไม่ได้เลี่ยมนะพี่นะนี่ สามร้อยบาทนะเตารีดนะพี่นะนี่เตารีดนะสามร้อยบาทจ้า อ่าปากน้ำรุ่นสี่จ้ะพี่ ถามเขามานะจ๊ะพี่นัทไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นอันนี้เป็นปากน้ำนะจ๊ะพี่สมเด็จปากน้ำนะคะพี่รุ่นสี่นะคะพี่นี่นี่นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋า ค่ะสามร้อยบาทจ้าพี่ ปิดตาพิมพ์ยืนนะคะพี่ปิดตาพิมพ์ยืนนะ จ้ะพี่ปิดตาพิมพ์ยืนนะ สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะเรียมมาแบบนี้เลยสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋าพระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยนะคะพี่หมดลงแล้วนะต่อมาเรามาชมองค์ละหกร้อยกันก่อนเลยจ้ะพี่เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยพี่องค์นี้นะนี่จ้ะหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะพี่นะเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มนะพี่นะเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้าพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทตามด้วยนี่จ้ะพี่ นี่อันนี้ไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ขออภัยนะจ๊ะไม่ทราบที่เลยหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะจ้าพี่จ๋า จ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่ เหรียญพญาพิชัยจ้ะพี่เหรียญพญาพิชัยนะจ๊ะพี่ปีหนึ่งสามนะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ค่ะปีหนึ่งสามนะอุตรดิตถ์นะพี่นะพญาพิชัยนะค่ะหกร้อยบาทจ้า จ้ะพี่ ตามด้วยนี่นะจ๊ะพี่จ๋า อ่า เจ้าสัวจ้ะพี่เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่นะเป็นแบบนี้นะนี่ไกล่ทองแบบนี้นะ ค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทจ้าหกร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะพี่จ้ะ ด้วยนี่จ้ะพี่ วัดลาดบพิตรนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะนี่ เป็นแบบนี้นะคะ วัดลาดบพิตรนะพี่นะ เก่าเดิมๆแบบนี้นะพี่นะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะจับคู่ได้นะจ๊ะพี่คู่ละหนึ่งพันนะจ๊ะพี่นะต่อมาเป็นเจ้าสัวจ้ะพี่เจ้าสัวนี้ก็สวยนะคะพี่เดิมๆแบบนี้เลยข้างหลังมียันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามารถจับคู่ได้นะคะองค์ละหกร้อยจับคู่จะเหลือแค่หนึ่งพันบาทจ้ะปลายทางเก็บเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เรามาชมองค์ละ เจ็ดร้อยกันบ้างนะคะพี่ขานี่หลวงปู่บุญจ้ะอืม นะจ๊ะพี่พระกิ่งหลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่ได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะจ้ะ จ้ะพี่จ๋า เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดจ้ะอันนี้นะจ๊ะพี่คาบเบ้าเดิมๆเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะเตารีดนะพี่เนาะแต่นี่เดิมๆเลยนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะ อี พี ที่สองศูนย์สี่นะคะพี่จ้ะพี่อ่าเหรียญชินราชจ้ะพี่เหรียญชินราชนะขออนุญาตใส่ถุงไว้แบบนี้เหรียญชินราชเหรียญนี้นะสวยนะพี่นะข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะนะพี่ จ้ะนี่จ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาท นะพี่นะพี่หาเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบนะพี่เนาะตามด้วย ตามด้วยเนี่ยจ้ะพี่หลวงพ่อกันจ้ะพี่นี่หลวงพ่อกันวัดพญานาคทองแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้าพี่เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทสวยคมกริบเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆจ้ะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะไม่ทราบที่นะคะพี่ขานี่อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่นี่จ้าอ่าเจ็ดร้อยบาทจ้าอันนี้เป็นนี่ค่ะนี่ไฟใต้นะพี่นะนี่ลักษณะเหมือนนางจับหลักนะพี่นะข้างอุดแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ไม่ทราบเกจิไม่ทราบที่นะคะพี่แต่ทราบว่าเป็นไฟใต้นะคะพี่ค่ะค่ะพี่นี่อย่างนี้นะจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้าจ้ะพี่จ๋าอ่าต่อมานะคะชมนี่จ้ะนี่จ้ะพี่นี่นี่สมเด็จเป็นปึกแบบนี้นะพี่นะเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชมแล้วชอบนะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าองค์นะพี่นะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะแต่พี่จ๋านั้นไม่ได้ใส่แฝงให้เพิ่มเติมเลยนะพี่นะแบบนี้เลยนี่เลยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่กริดกริดทำน้ำมนต์นะคะพี่กริดเกลี่ยน้ำมนต์นะพี่หัวเป็นพญานาคนะพี่นะทองเหลืองเก่าเดิมๆแบบนี้นะพี่นะนี่จ้ะเก่าเดิมๆเลยนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ไปเร็วหน่อยต้องขออภัยนะคะพี่หานี่จ้ะพระพรหมแบบนี้นะคะพี่หานี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่เจ็ดร้อยบาทต่อมานะคะมาชมมีดจ้ะมีดกุดว่านนะจ๊ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เล่มนี้จะเป็นเล่มยาวนะคะพี่ใบมีดอยู่ที่เก่าเดิมๆเลยพี่ใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วเลยจ้ะห้านิ้วนะจ๊ะพี่เป็นแกะลายมาแบบนี้เลยนี่เป็นลายแบบนี้นะพี่อักขระนะพี่นะจะเลือนลางนะพี่นะตามกาลเวลาตรงนี้เป็นด้ายคล้ายๆว่าเชือกอะพี่เนี่ยรัดแบบนี้ตัวปอกมีดนะพี่นะรัดด้วยนี่จ้ะรัดด้วยเชือกแบบนี้ของเก่าเดิมๆเลยพี่หัวท้ายจะมีรูแบบนี้นะคะพี่เป็นของเก่าเนาะหายากนะพี่นะนี่เป็นมีดกุดว่านนะพี่นะจากขนาดของใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วทั้งรวมทั้งหมดแล้วนะจ๊ะพี่รวมทั้งหมดแล้วรวมทั้งหมดอยู่ที่ทั้งมีดทั้งปอกนะพี่นะอยู่ที่เก้านิ้วเลยจ้ะพี่เก้านิ้วแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ค่ะพี่จ้ะพี่จ๋านี่หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่เล่มนี้นะจ๊ะหนึ่งพันห้าร้อยนะคะพี่สำหรับนั้นนะปล่อยราคาที่หนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้นะคะหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่จ๋าจ้ะต่อมานะคะพี่ชมนี่จ้า หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เบี้ยแก้หลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ มีลูกชิดแบบนี้ด้วยมีแบบนี้เลยตามนี้เลยนะพี่นะเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อย มาเป็นถุงแบบนี้นะพี่มีซองใส่เป็นอย่างนี้ของวัดมาแบบนี้นะจ๊ะพี่ โทษนะจ๊ะเพราะว่าสะท้อนแสงไฟพี่ จ้ะพี่ จ้ะแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่มีลูกคิดแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่มีสองชิ้นนะจ๊ะพี่มีสองชิ้นมีของหลวงปู่ดูจ้ะพี่หลวงปู่ดูก็มีนะจ๊ะนี่จ้ะ อันนี้หลวงปู่ดูได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ของเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สองศูนย์สี่นะพี่นะยังเหลือสามรายการสุดท้ายนะพี่เป็นเลี่ยมเงินนะราคาสูงหน่อยนะพี่เจ้าของเดิมเขาฝากมาเลยเงินแกะลายแบบนี้นะคะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อทานะคะพี่ นี่ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะคะพี่บางทีพระเยอะค่ะนะจำข้อมูลผิดพลาดเนาะนัทไม่ได้มีความรู้เรื่องพระเลยนะคะพี่หานี่ค่ะ สองพันห้าร้อยจ้ะพี่เลี่ยมเงินอย่างนี้เลยจ้ะพี่ เลี่ยมเงินแบบนี้นะคะสองพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าสองพันห้าร้อยชิ้นล่างนะคะชิ้นต่อไปนะคะพี่ราคาเท่ากันเลยจ้ะรักแตกๆแบบนี้นะคะพี่หลวงพ่อแก้วนะคะพี่สังกระจายปิดตาสังกระจายหลวงพ่อแก้วนะคะพี่สองพันห้าร้อยจ้ะพี่สองพันห้าร้อยตามด้วยนี่จ้ะพี่อีกหนึ่งชิ้นนะคะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่เลยนะจ๊ะพี่แต่เลี่ยมเงินหนาๆพี่ดูนะการเลี่ยมของเขาเพื่อเขาเป็นของโบราณนะพี่นะจะเลี่ยมชิดติดสวยงามเลยพี่จะไม่เหมือนสมัยนี้นะพี่เนาะที่เห็นเห็นกันนะพี่นะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาฝากมาค่ะก็เลยบรรยายเขาหน่อยนะพี่นะตามนี้เลยค่ะ สองพันห้าร้อย บาทสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ อี พี ที่สองศูนย์สี่นะคะกิ้งกิ้งจ้ะ นี่อีกหนึ่งองค์องค์สุดท้ายแล้วนะจ๊ะพี่เป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะฉันขออนุญาตอ่านก่อน อ่า หลวงพ่อจงนะพี่หลวงพ่อจงนะนี่ มีบัตรรับรองมาแบบนี้เดี๋ยวให้ดูที่เนื้อของพระเก็บไว้อย่างดีเลยพี่กลัวหน้าพระชำรุด นะจ๊ะพี่กลัวหน้าพระจะสึกจ้ะพี่เป็นเนื้อแบบนี้ นี่จ้ะ พี่ท่านใดชอบนะปิดได้เลยนะจ๊ะพี่ชิ้นสุดท้ายของ อี พี นี้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่พระมาพร้อมใบที่ให้พี่ชมเมื่อกี้จ้ะพี่นะพี่เจ็ดร้อยบาทสวยงามมากนะจ๊ะพี่นี่มาพร้อมใบแบบนี้นะคะ จ้ะพี่จ๋าจ้ะเจ็ดร้อยบาทของเก่านะคะพี่สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สองศูนย์สี่นะคะพี่กราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่เวลาทำนัดทำคลิปจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่ฝากเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะ